เมนูบ้านๆนะครับผม อันนี้ผัดบวบใส่หมูนะครับผม เมนูทำกินเองสไตล์บ้านๆนะครับผมวิธีง่ายๆ ลองชิมรสชาตินะครับ อร่อยนะครับ หมูไปก่อนนะครับ แล้วนะครับเราก็ใส่กระเทียมเลยครับ แล้วก็คนไปเรื่อยๆนะครับ บวบที่เราลวกไว้นะครับเทลงไปเลย ใส่ลงไปนะครับ ก็คือบวบของเรามันสุกอยู่แล้วนะครับผมไม่ต้องนานนะครับแล้วก็ เราก็จะมาปรุงรสได้เลยนะครับผม เสร็จเรียบร้อยนะครับผมปิดไฟได้เลยครับ สวัสดีครับมาพบกันอีกแล้วนะครับผมกับช่องโอสายลุยนะครับ วันนี้เราจะมาทำเมนูนะครับผม ผัดบวบใส่หมูนะครับผม ส่วนประกอบเราก็จะมีนี่ครับอันนี้จะเป็นกระเทียมที่เราตำนะครับผม นี่โขลกไว้ แล้วก็หมูนะครับหั่นเป็นชิ้น ส่วน บวบตัวนี้นะครับผมเอาไปลวกนะครับแล้วก็เอามาแช่น้ำเย็น ให้สะเด็ดน้ำก่อนนะครับ เป็นวิธีที่ง่ายนะครับผม ส่วนประกอบของเราก็จะมีนี่ครับซอสหอยนางรมนะครับ รสดี ผงชูรสแล้วก็เกลือนิดหน่อยนะครับแล้วก็ น้ำมันพืช แล้วก็ซอส ฝาเขียวนะครับ โอเคครับผม ไปครับไปลงมือทำกันเลยนะครับผม ตั้งกระทะร้อนเราก็ใส่น้ำมันเลยครับ น้ำมันร้อนได้ที่นะครับเราก็ ผัด หมูก่อนเลยครับ มืดนิดนึงนะครับวันนี้ เราจะลวนหมูไปก่อนนะครับ โอเคครับหมูเราได้ที่แล้วนะครับเราก็ใส่กระเทียมเลยครับ กระเทียมที่เราโขลกไว้นะครับ แล้วก็คนไปเรื่อยๆนะครับ อันนี้จะเป็นการผัดแบบสไตล์บ้านๆนะครับผม โอเคนะครับผมหมูเราสุกเรียบร้อยนะครับแล้วก็ นี่ครับเราจะเอา บวบที่เราลวกไว้นะครับเทลงไปเลย ใส่ลงไปนะครับ ก็คือบวบของเรามันสุกอยู่แล้วนะครับผมไม่ต้องนานนะครับแล้วก็ เราก็จะมาปรุงรสได้เลยนะครับผม ครับผงชูรสนะครับใส่ลงไป ตามด้วยรสดีนะครับผมใส่ลงไป แล้วก็ใส่น้ำตาลนิดหน่อยนะครับ ตามด้วยซอสฝาเขียวนะครับ แล้วก็ซอสหอยนางรมครับใส่ลงไป ใส่น้ำไปนิดหน่อยนะครับ แล้วแต่ใครชอบน้ำเยอะน้ำน้อยนะครับผม แต่ของผมผมชอบน้ำนิดนึงนะครับก็เลยใส่น้ำเยอะหน่อย โอเคครับ แล้วก็ชิมรสชาตินะครับผม เสร็จเรียบร้อยนะครับผมปิดไฟได้เลยครับ ก็เป็นเมนูบ้านๆนะครับผม อันนี้ผัดบวบใส่หมูนะครับผม เป็นบวบเหลี่ยมนะครับ เมนูทำกินเองสไตล์บ้านๆนะครับผมวิธีง่ายๆ โอเคครับ เสร็จเรียบร้อยนะครับ ลองชิมรสชาตินะครับ อร่อยนะครับ แซ่บๆแซ่บๆครับผม นี่ครับ สูตรง่ายๆนะครับผม เราจะเอาบวบไปลวกก่อนผัดนะครับ จะได้ไม่เสียเวลา แล้วก็จะได้รสชาติหวานอย่างนี้ครับ บวบมันจะออกหวานๆหน่อย โอเคครับผมเสร็จเรียบร้อยครับ เมนูง่ายๆ มาเด้อมากินด้วยกันนะครับ เพื่อนๆกับข้าวเย็นมื้อนี้นะครับ ผัดบวบใส่หมูนะครับผม ก็ฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผม โดยการกดติดตามช่องโอสายลุยนะครับ กดกระดิ่งกดถูกใจนะครับผม จะได้มีกำลังใจในการทำคลิปครั้งต่อไปให้ท่านผู้ชมได้รับชมนะครับ ก็ขอบคุณท่านผู้ชมที่เข้ารับชมด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ